เอาละครับต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมนะฮะยินดีต้อนรับสู่เกม Garry Mod Garry Mod นะครับ Garry Mod โอเคก็เป็นเกมแนวกวนตีน เป็นเกมแนวกวนตีนนะฮะก็เกมนี้รู้สึกว่าจะลงขายใน Steam นะครับแต่ผมขอขอบคุณร้าน Sock and In Shop นะฮะซึ่งทำให้ผมเล่นเกมนี้นะครับก็คือ ร้านนี้เนี่ยอ่ะผม แนะนำด้วยแล้วกันนะครับเกมนี้เอ้ยร้านนี้นะครับส่งเกมภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับก็ส่งเกม อ่า ใครอยากซื้อนะครับก็สามารถไปซื้อได้นะครับที่ร้าน Sock and In Shop นะครับผมแนะนำเลยร้านนี้ดีมากฮะผมแนะนำเลยนะครับก็คือ ร้านเนี่ยเป็นร้านที่แบบ ส่งเกมไวอ่ะในในในของผมนะในใจของผมนะส่งเกมไวอยู่นะครับแต่ลูกค้าเขาเยอะบางครั้งเขาเยอะก็ ไม่ต้องไปอะไรเขามากครับบางคนแบบ โอ้ส่งเกมช้าไม่ส่งไม่เอาละอะไรอย่างงี้ก็ไม่เป็นไรฮะช่างเรื่องมันฮะพอร้านนี้ก็ผมไว้วางใจได้นะครับก็คือจ่ายตังค์เราไม่ต้อง เราไม่เสียนะฮะก็คือเขาส่งเกมมาให้อยู่แล้วนะครับ โอเควันนี้จะมาเล่นเกม Garry Mod ไอ tutorial อะไรเนี่ยผมไม่เคยเข้าอ่ะ อ้าว single player เอาเป็น เฮ้ยนี่ดิมันต้อง โหลดเกมตรงนี้ดิ มาครับ นะฮะเป็นเกมเป็นเกมแนวกวนตีน นะผมรู้สึกว่ามันกวนตีนอย่างหนึ่งนะฮะ ก็คือไอ้ผมไม่เคยเล่นเลยเนี่ยไอ้เคยเล่นเคยเล่นอยู่แหละแต่ว่าเล่นได้นิดเดียวก็เลิกนะฮะไม่ค่อยอยากเดี๋ยววันนี้จะแค่นี้นิดเดียวนะฮะเพราะว่า มีภารกิจอื่นที่จะต้องทำอีกนะครับ ก็รอโหลดสักครู่ฮะ ก็ถามว่าผม ชอบร้านเขาไหมก็ชอบนะเป็นร้าน เป็นร้านเกมที่ผมชอบเอ้ยเป็นร้านขายเกมนะครับก็ เป็นเกม Steam แท้นะครับของผมก็ Steam เหมือนกันนะครับ Garry Mod ของ Steam เหมือนกันนะครับ ก็แนะนำเลยใครอยากเล่นนะครับก็สามารถไปเล่นได้ไปซื้อเล่นได้นะครับแล้วแต่เลย นะครับผมผมก็ Steam นะ add แบบเราซื้อมาแบบลงแผ่น add ลง Steam เลยฮะ ลง Steam เสร็จมันก็จะขึ้น ให้เราเล่นนะครับโอเครอสักครู่ นะเวลาเข้าเกมมันจะค้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ผมไม่ค่อยชอบเกมตรงนี้แหละนะครับก็คือเล่นไปได้สักพักหนึ่งแต่ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างอะนะเกมนี้เป็นเกมแนวคิดสร้างสรรค์นะใครอยากทำอะไรก็ทำได้นะฮะ ก็คือใครอยากจะมาระบายอารมณ์นะฮะ อย่างแรกเลย <laughs> ผมชอบมาระบายอารมณ์อย่างหนึ่งรอสักครู่อะรอแม่งโหลด โหลดนานชิบหายเลยครับ สักครู่ฮะ อ่า มาแล้ว นะ เวลาตอนเข้ามามันจะกระตุกนิดนึงนะครับ ผมจะชอบระบายอารมณ์อย่างหนึ่งก็คือจะเอา ไหนเอ่ย นี่ เอาหุ่นมา เดินเล่นนะฮะ นี่ <laughs> นี่ ไอ้เหี้ย โอ้ เหี้ยโคตร แม่งฉันจะหลั่นล้าโคตรโหดเลย นี่ฮะไอ้นี่เป็นหน้าที่กวนตีนมาก อันนี้ เฮ้ย เฮ้ย เหี้ยแม่งฮาว่ะแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย เออยิงแม่งเลย ยิงแม่งเลย อะไรของมึงเนี่ย ทะลึ่ง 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 มีปืนนะฮะ นี่อะไรครับ อืม เฮ้ย เราเปิด เอาไปแดก เฮ้ย ผมจะมาชอบระบายอารมณ์กับไอ้พวกเนี้ยฮะ ไหนวะ อยู่ไหนวะ แป๊บนึงฮะ นี่ ไปเลย ว่ายน้ำเล่นนะฮะ เอ้า <laughs> มานี่ มานี่ ไอ้ทำไมมันไม่มาวะ เอ้ย แม่งไม่มาช่างมันอะตุ่ม เนี่ยสามารถเสกซอมบี้ได้ด้วยนะฮะ สักครู่หนึ่งพอเตลสอง อ้าว ไหนวะ เออ ไหนวะ ไม่เห็นมีเลย เนี่ยเราสามารถเสกของได้นะฮะ ของมีตั้งหลายอย่าง โอ้โห เอาทำไมไม่มี อ๋อ มันโหลด เอ้ย ไข่ เออ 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 เราสามารถเสก เอ็น พี ซี มาได้นะฮะ ไหนวะ เอ็น พี ซี เอ้า นี่มันปืนเนี่ย <laughs> นี่มันปืนนี่ว่ะเอ้ย เอ็น พี ซี อ๋อ นี่ไงครับ ยังไง เออ ยิงแม่งเลย เออ เฮดช็อต ตาย นะ ก็ เอา เอา พิซซันการ์ด เออ ยิงขา อ้าวทำไมมันโอเคก็ขอเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะเล่นมากๆเดี๋ยวจะ จะจะระเบิดเอานะฮะ ไม่ใช่ละ เดี๋ยว อุ๊ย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 อะไรเนี่ย นี่อะไร โอ้ยอย่าอย่าโอ้ย เออเออเอาเหรอเอาเหรอ อีพ่อมึงอ้าวไปอู้ ไอ้เหี้ยตายเลยสัตว์ อืมเอาเหรออยากเจอใช่ไหม ได้ครับ อยู่อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เอา ชิบหายแล้วนะ เอา เดี๋ยวเสกเอ้ยจมน้ำ ไม่ต้องกลัว นี่แม่งตายแน่มึง เอา เรืออยู่ไหนวะ เอา เอาเรืออยู่ไหนวะ อุ๊ย หรือว่าเราต้องไอ้นี่วะ นี่มานี่เลย เอ้าเรือไม่อยู่นู่น อ่ะ มึงตายแน่โอ๊ยปืนกลมีด้วยย่อยมามึงอยู่ไหนมึงตาย โอ้ อ๋อมีก็มีรีโหลดกระสุนด้วยนะฮะ มันอยู่ไหนวะ เฮ้ยขับได้ขับ ขับบนบกได้ เพิ่งรู้ มามึงเจอกูแน่ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเป็นข่าว ไม่รู้แล้วครับ ต้มต้ม มึงอยู่ไหน เอ้ย รถอะไรวะ เฮ้ อะไรวะ ไม่เห็นมีอะไรเลย มันอยู่ไหนวะ ไม่ นั่นไงเจอเป้าหมายแล้วครับ ว้า ว้ายมึงตาย ชนนั้นชนแม่ง อ้าว ทำไมกากอย่างวะ นะ เดี๋ยวเสก นี่ อยู่ไหน อุ้ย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  อืม โอ้พอแค่นี้อ่ะบ๊ายบาย